อ๋อต้องว่ายลง
ทำโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
อ
อืม
ื
ค่ะ
ม
หนูเก่งอะไรคะคอร์ดดินหรือว่าคอร์ดหญ้าหรือว่าคอร์ด hard court
คอร์ดหญ้าค่ะ
คอร์ดหญ้า
ค่ะ
ลูกมันจะไปช้าหน่อยนึง
จะเร็วค่ะ
อ๋อเร็วเหรอ
ค่ะคอร์ดหญ้าเร็วเร็วที่สุดค่ะ
เร็วมากที่สุด อืม
อ๋อ
แฉลบด้วยค่ะ ค่ะ เป็นเป็นคอร์ดที่คนไทยถนัดที่สุดนะพี่แทมมี่กับพี่พาราดอนก็ชอบอะ
อ่า พาราดอน
ถอดหญ้าเนาะ
อ่าอ่าฮะ
คอร์ดหญ้าเนี่ยลูกเร็วแล้วก็ประสาทสัมผัสของมือกับตาการตัดสินใจสมองจะต้องดีเท้าทัน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวบนคอร์ดหญ้าเนี่ยต้องพิเศษ มากกว่าปกติ
มีคนบอกว่าพาราดอนเนี่ยรูปร่างสูสีกับฝรั่งเลยไปถึง
อืม
ranking อันดับแหมมือระดับโลกอันดับเท่าไหร่นะ
เก้าค่ะ
อืม
ที่เก้าของโลกได้
ค่ะ
เราเสียเปรียบอะไรไหมเราตัวเล็กไหมเมื่อเทียบกับผู้หญิงชาติอื่น
ก็
นิดหน่อย
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
กำลังสงสัยว่าเวลาหนูเจอเซเลน่าอย่างเงี้ยมันจะโอ้โหเหมือนเหมือนตีกับผู้ชายเลยไหม
เออไหวไหม
ค่ะ
อืม
ก็ได้ได้ไปเห็นเขาซ้อมนะคะเขาก็เขาก็ซ้อมกับผู้ชายแล้วก็ผู้ชายยังตีลูกไม่ทันเลย
อ่า ใช่ไหมเหมือนเหมือนแรงเขาตีแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
อ่าแล้วเราเราได้เปรียบเสียเปรียบอะไรไหมคะ
ค่ะก็อาจจะเป็นเอ่อเรื่องเอ่อรูปร่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะจะเล็กไปแต่บอกว่าถ้าคอร์ดหญ้าก็คือไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
รูปร่าง
เพราะว่าคอร์ดหญ้าในลูกมันจะต่ำอะค่ะ คือมันดีสำหรับเรา
อ่า
เห็นไหมคะว่าแทมมี่ยังชนะมือหนึ่งได้เลย
อ๋อ อ่า
คอร์ดหญ้าเห็นไหมคะมือหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ของโลกนะคะ
ฮะฮะ
ซาฟีน่านะคะ
นะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างถ้าคอร์ดหญ้านี่ไม่เป็นอุปสรรค แต่ว่าถ้าคอร์ดอื่นเนี่ยมีแน่นอน
อ๋อ อ่าฮะความแรงน้ำหนักในการตีอะไรอย่างเงี้ยเราเมื่อเทียบกับคนอื่นสูสีไหมคะ
อ๋อสูสีค่ะ ก็ถ้าเกิดเอ่อจะเป็นถ้าเกิดการที่ตีอยู่ท้ายคอร์ตเนี่ยคือเราจะได้เปรียบค่ะ
อืม
แต่ที่จะเสียเปรียบก็จะอาจจะเป็นลูกเสิร์ฟที่ยังไม่หนักแน่นพออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ก็จะปรับไปเวลาไป turn pro อะค่ะ
turn pro แล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มี rank อยู่สามร้อยกว่าของโลกนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันดับสามร้อยกว่าของโลก
แล้วก็
ใช่ค่ะ
วางแผนกับชีวิตต่อไปยังไงครับจากนี้ต่อไป
ก็ภายในปีนี้ก็จะแข่งเอ่ออาชีพมากขึ้นนะคะ ก็หลังจากวิมเบิลดันก็อยากจะ rank ร้อยห้าสิบของโลกอะค่ะ ให้ได้ให้ทัน
อื ม
ทำให้ได้เหลืออันดับร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ภายในปีนี้เหรอ
ค่ะ ถ้าถ้า
ถ้าตามแผนนะ
ค่ะถ้าได้นะคะ
เขาบอกว่าให้
ถ้าได้
aim high ไว้เวลาขัดคอทีไรก็จะหูไปทุกทีเลยทำไมไม่เชื่อเขา
aim high คือตั้งเป้าไว้สูงก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเดินทางไปอย่างมีระบบนะคะ
อ่า
ครับ
สำคัญตรงนั้นที่สุดค่ะต้องมีระบบ
เมื่อไหร่จะเหลือสักเลขสองหลักครับ
ค่ะ
อันดับเนี่ยอันดับ
ในสองหลักก็ต้องประมาณสามปีอะ
สักประมาณสามปี
สองสามปีค่ะ
อื
สองหลักคือหมายถึงว่าเก้าสิบเก้าลงมา
ม
ค่ะ
นะฮะสองสามปีไอ้ไอ้ที่จะไปเลขตัวเดียวแบบพาราดอนนี่มีโอกาสไหมจ๊ะ
ค่ะ อ๋อมีอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่แล้วนะ
พ่อลุ้นอยู่นี่เห็นไหม
มีไหมพ่อพ่อดูดูลูกสาวแล้วไหวไหมฮะ
ไหวฮะ
ไหวนะฮะ
ครับ
ขอให้ขึ้นสองตัวก่อนได้ก่อนค่ะ
เพราะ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 น้องนกนี่ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเป็นถังน้ำเนี่ยน้องนกยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็ม
ครับ
ที่เห็นเก่งๆนี่ยังเก่งได้เยอะอ่า
เราสามารถเติม ได้เยอะ
ฮะ
เออ
อย่างลูกเสิร์ฟเนี่ยถ้าสมมติเราให้เป็นคะแนนนะ
ไม่ใช่ขาลงนะ อ่า
ฮะ
ครับ
สิบคะแนนนี้น้องนกยังยังมีแค่หกหรือเจ็ดยังดีที่สุด
อืม
ถ้าเรา
อ๋อ
ครับ
เติมน้องนกได้ถึงสิบเนี่ยเออลูก ก็
สบายละ
ก็สบาย
สบายแล้ว
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอย่างอย่างลูกอื่นน้องนกส่วนดีของของนกเนี่ย
จุดเด่นเขาคืออะไรฮะ
การ turn ลูกเสิร์ฟที่แรงและมีการ stroke ที่นกเข้าตี rising ที่เอ่อที่แรงรวดเร็วอะไรต่างๆ
เหนียวแน่น อ่า
ถ้าสมมติว่าน้องนกเนี่ย สามารถเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการตีดีขึ้นเนี่ยเออก็จะทำให้เนี่ยน้องนกเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก
ครับ อ๋อ
น้องนกวิเคราะห์ตัวเองสิครับจุดเด่นของหนูในการตีเทนนิสคืออะไร
ค่ะ จุดเด่นก็คือการ stroke อยู่ แล้วค่ะค่ะแล้วก็ลูก
ground stroke นะครับ
return เนี้ยค่ะแต่จุดด้อยก็คือ
ครับ
ต้องเสิร์ฟหนักกว่านี้อะค่ะ แล้วก็ต้อง build muscle ขึ้นด้วย
อืม
ต้องต้องทำเอ่อร่างกายให้ใหญ่กว่านี้เยอะนะคะ
ประทานโทษสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูงร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดปียังไม่หยุดโตนะ
ยังค่ะยังไปได้อีกค่ะ
ยังยังสูงได้อีกนะ
ไม่เห็นภาพไม่อะไรเลย stroke U-turn อะไรนะ
ground
return การ stroke
ground stroke return ก็คือตีกลับไป
อ๋อ
return serve อะค่ะ
เขาเสิร์ฟมาแล้วเรา
อ๋อเขาจะ
เขา
ตีกลับไป
เด่นนะ
เสิร์ฟมาแล้ว return อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึไม่ใช่ไม่ใช่ยูเทิร์นนะไม่ใช่ยูเทิร์น
คุณพ่อเป็น โอ้รู้ว่ายูเทิร์นรถ คุณพ่อเวลาดูลูกเนี่ยค่ะลุ้นขนาดไหนคะเหมือนเชียร์มวยเลยไหมคะพ่อ
ไม่กล้าดู
ไม่กล้าดูแล้วตลักเนี่ยสมมติถ้าท่านในแมตช์ใหญ่อย่างวิมเบิลดันเนี่ย
เอาไม่กล้าดู
ครับ
อันนี้ในแมตช์สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะดูทางอินเทอร์เน็ตเขาถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นเราจะดูเป็นช็อตเลยแล้วนกเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้แต้มเท่าไหร่สิบห้าสามสิบ
หัวใจจะวายไหมพ่อ
เออ
โอ้ใจจะวายไหมอะ
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้เนาะ
แมตช์หลังๆนี่ดูไม่ได้เลยผมต้องไปเอาคนอื่นคอยฟังเขาโทรศัพท์มาเอออันนี้แล้วนะเออได้เปรียบแล้วนะอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ๋อแต่มานั่งดู
อ๋อคอย ให้
ที่จริงคอมพิวเตอร์ก็อยู่นะแต่ไม่กล้าดู
นาทีต่อนาที
เวลาบีบๆเนี่ยนะคะพี่ก็โทรศัพท์ถึงคุณประมวลนะบอกว่าพี่มวล โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยบีบน่าดูเลยก็บอกดูไม่ได้ดูไม่ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรคุยกันเดี๋ยวโทรคุยกันแกจะต้องไปทำอย่าง
อ่า
มันตื่นเต้นหรือว่า
อื่นนะคะ
เออมัน
โอ้
มันแบบ
ยังไงอะว่ามันลุ้นเหรอคะ
มันบีบหัวใจ โอ้มันบีบมากค่ะขนาดนี้เราก็ขาสั่นแทนเขาอะค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ถามน้องนนท์ดีกว่าว่าอยากเจอใครมากที่สุดครับนักเทนนิส
อยากเจอวิลเลียมค่ะ อยากเจอ
คนพี่คนน้อง
เจอได้เราเก่งนะ
ทั้งสองเลยค่ะ
ครับ
สองพี่น้องคนไหนก็ได้
สองพี่น้องคนไหนก็ได้
แปลว่าถ้าคุณเจอก็ได้แปลว่าเราก็ไต่เต้าอันดับเข้าไปสูง่
ใช
ค่ะ
ขึ้น
อือฮะ
ขึ้น
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวพออีกสามปีเขาก็แก่ละสู้ได้
อ่าโอ้โห
อ๋อให้
เออเว้ย
อย่างนี้เลย
ให้สังขารให้สังขารเป็นตัวทำร้ายกันไป
เด็กมันฉลาดเว้ย
เห็นบอกว่าพอมาถึงเมืองไทยอยากทานไส้อั่วเลยเป็นอย่างแรก
ใช่ค่ะ
สาวไปประมาณสามเมตรได้ตอนลงจากเครื่องบิน
โอ้ยไม่ได้
ได้ทานยังครับ
แล้วจริงยัง
ไม่ได้ทานเลยค่ะ
ได้ยังครับ ยังไม่ได้ทาน
เอายังอีกเหรอ
ทางเลย
ยังค่ะ
อ๋อแล้วจะกลับไปเชียงใหม่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะเออวันจันทร์เนี้ยค่ะ ไปวันเดียวอ่ะ
วันที่สิบสามนะครับวันจันทร์ที่
อือหือ
ไปวันเดียว
สิบสาม
กลับไปวันเดียวแล้วแล้ว
วันเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลับมาอยู่ไหนจ๊ะ
มาอยู่กรุงเทพค่ะ
การ
เพราะต้องซ้อม
ค่ะ ต้อง
การแข่งการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไปนี่คือแมตช์ไหนครับ
ต่อละ
แมตช์เออเป็นเอ่ออาชีพ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะที่แคนาดาแล้วก็ไปแข่ง
ครับ
ยู เอส Open ต่อเลย
ความมั่นใจเป็นไงครับ
ค่ะ ก็แล้วก็ทำให้ดีสุดเพราะมันเป็นรายการใหญ่อะค่ะ มันเป็นอาชีพนี้ก็คือที่จริง
ครับ
ranking หนูไม่ได้ค่ะ หนูได้ wild card เพราะว่าปีที่แล้วหนูเอ่อ finish world number one เนี้ยของโลก
ผมแนะนำให้ตอนนี้น้องนก
อืม
ก็เลยได้
ควรจะมีวลี
ปีที่แล้วชนะที่หนึ่งเลยได้ตั๋วเข้าไปแข่ง
ควรจะมีวลีติดปาก
ค่ะ
นักกีฬาดังๆต้องมีอย่างเช่นไม่ได้โม้หรือผมเจ็บมาเยอะน้องนกควรจะมีสักประโยคนึง
อ่า
เออมีไหมมีไหมเราลองคิดไปบ้างไหมคะ
ครับ ยังไงคุณผู้ชม เอส เอ็ม เอส มาช่วยเธอด้วยนะครับ
ขอว่าวลีเด็ดๆใช่ไหม
ครับ
อืม
ควรจะเป็นภาษาอังกฤษไหมเพราะต้องไปแข่งต่างประเทศ
ควรจะเป็นคำเมืองเลยเชียงใหม่เลย
ยังไงอ่ะ
อ่า
อย่ามาญาติจะอี้กับเปิ้ลเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้อาจจะอันนั้นมันดูอ่อนแอไปอาจจะเป็น
ทำไมอ่ะ อ๋อแอร์ไปยังไง
จะได้สูจะได้สู
โอ้ยแล้วไปอินเตอร์ก็จะรู้
อ๋อเหมือนเหมือนน้องออนอะไรอ่ะสู้โว้ยอะไร
สู้โวยอ่ะมันจะมีวลีวลีเด็ดแนะนำเลย
โอ้ย
อ่า
อืม
ละก้าละก้าละก้ามาเลยเหนือ
นะคะ
อยู่เมืองอยู่เมืองไทยได้อีกกี่วันครับแล้วถึงจะไปแข่งครับ
คะ ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ
อยู่ได้อีกสามอาทิตย์นะครับก็จะเป็นช่วงพักผ่อนด้วยซ้อมด้วย
ครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะพักประมาณห้าวันแล้วก็จะแข่งจะซ้อมต่อเลย
พักได้สักห้าวันเจ็ดวันนี้แหละค่ะเต็ม
ซ้อมต่อเลย
ค่ะ
ที่ก็ต้องมาดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวก็ต้องทำฟันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มปวดเริ่มอะไรมีบ้างแล้วค่ะ
ครับ อ๋ออย่าไปมีปัญหาเรื่องฟันตอนทีนะครับมันจะ
ก็ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อทำฟันด้วยเนาะ
ปวดหัวนะ
ต้องทำสิไม่งั้นโอ้โหแย่เลยปวดไปตีไปเนี่ยมันแย่ใช่ไหมคะ
ใครจะปากเน่าแบบแกทั้งอย่างนี้ล่ะ
อาจจะไปนั่งบนแว่นกันหรือเปล่าเนี่ย
เอาแซวแค่นั้นไม่เห็นต้องโมโหเลย
เดี๋ยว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 
พ่อคะ พ่อชอบ
อ้าวสุดท้าย สุดท้ายขอให้น้องนกได้กล่าวอะไรกับแฟนเทนนิสครับซึ่งอีกหน่อยจะได้เห็นผลงานมากขึ้นกว่านี้อีกและพออีกสามปีอาจจะได้มีข่าวดียิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณเอ่อ คนไทยทั้งทั้งประเทศเลยนะคะแล้วก็
พ่อบอกให้ดูกล้องด้วยครับ
เอามือขึ้นด้วย
ก็อยากจะขอบคุณเอ่อคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะที่ช่วยเชียร์แล้วก็ทำให้มีวันนี้นะคะแล้วก็ก็ดีใจที่ทำได้แล้วก็ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูอู้คำเมืองได้ไหมคะ
อ๋อ
นิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ได้
อ่า
โอ้ได้นิดนิดหน่อยค่ะ
อู้กัน อู้เลย
ครับ
อู้เลย
อือหือ
เออลองบอกเป็น
อู้อะไร
อู้เลย
บอกบอกชาวเหนือชาวเหนือดูอยู่
เก่งงามอย่างเดียวอยู่
อือหือ
อ๋อ ก็
อู้กัน
คนคนเชียงใหม่ก็ทำได้เจ้า
เออนี่ไง
ค่ะ
เอาใจช่วยครับติดตามผลงานของเธอต่อไปนะครับครั้งต่อ
ครับ
ค่ะ
ไปที่แคนาดา
ค่ะ
นะครับขอให้ชนะนะครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับ